แล้วท่าน รอดชีวิตมาได้ยังไงกันครับ
อาจจะเป็นเพราะ ผลบุญจากชาติภพที่แล้ว อาตมารู้สึกตัวอีกที ก็นอนเจ็บ อยู่ที่กุฏิ ของท่านพระอาจารย์ มันเจ็บปวดทรมานเสียจริงโยม ทรมานจนอาตมาร้องขอให้ท่านพระอาจารย์ฆ่าอาตมาเสีย ดีกว่าที่จะมีชีวิตอยู่ ไฟนั้นมันร้อนราวกับไฟนรกอเวจี และนั่นแหละจึงทำให้อาตมารับปากสัญญากับท่านพระอาจารย์ว่าจะบวชเรียนตลอดชีวิต จนถึงเดี๋ยวนี้
ท่านครับ ตกลงผู้หญิงคนนั้น ทองหยิบ ที่หลังศาลนั้น มันเป็นอะไรกันแน่ล่ะครับ
มันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า พี่มารเพื่อนของพวกเรา ได้หายเข้าไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นถูกไหมครับ?